มา2,400ช็อตนี้สวยมากปังมากไม่ไหวแล้วปังไม่ไหว
Nope.
เราเข้าโบนัสกันแล้วนะคะปังไม่ไหว เอ้ย 1,200 บาทโอ้โหพูดไม่ถูกเลยนะจุดนี้พูดอะไรไม่ถูกหมดเลย
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะ วันนี้เจ๊จะเล่นเกม The Great Icescape หรือเรียกอีกชื่อว่าเกมเพนกวินนะคะ
Nope.
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้เรามีทุน มาที่ 1,000 บาทนะคะ ปรับเบ็ดไป10 บาทอ่ะช็อตแรกก็มาแล้ว คนจะปังอะเนาะช่วยไม่ได้ <laughs> จะเข้าไหมวันนี้นะคะเราจะเอาเงินกำไรของเราหรือว่าเงินทุนของเรานี้ไปกินหมูกระทะกันเนาะให้อ้วนตายไปเลยอีดอกอ่ะยังไง15 บาทมาแล้ว15 บาทแรก20มาเข้ามาเข้ามาอีกจ้าเข้ามาอีกเข้ามาเยอะๆอีดอก
Nope.
ให้กูได้บ้างเถอะ40 บาทอ่ะยังไงยังไงยังไงจ้ายังไงจ้าที่รักที่รักยังไงคะ บอกก่อนสิยังไง20 บาทอ่ะ combo ไหม combo ไหมไม่เข้ามาเหอะเข้ามาขอร้องขอร้องนะจ๊ะ20 บาทมาแล้วมาแล้วเหลืออีก2เหลืออีก2พลาดไปแล้วเราพลาดกัน เราพลาดกันจริงๆอ่ะทุนหายกำไรหดกันไปทีเดียวนะจุดนี้นะคะ10 บาทมา9ยังไงยังไงคะยังไงเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าอ่ะยังไง240ช็อตนี้โอ้โหสวยมากสวยมากแม่บางบุรีเย่มาตะระเบไอโกะ <laughs> สวยค่ะสวยดีก็สวยอยู่นะ ยังไงคะเงียบอีกแล้วนะคะ เงียบมากแม่240อีกแล้ว240ยังไงคะเข้าไหมไม่เข้าใจมันระเหี่ยอ่ะ95 บาทคิวมายังไงคะ ยังไง อ่ะยังไง ยังไงจ๊ะไม่มาอีกแล้วเงียบเงียบจริงๆอ่ะ72 บาทคิวมายังไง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 คิวมา24ลดมากเอาอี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 กอะไรอ่ะมันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้วจริงๆทุกคนยังไงคะ ยังไงคะ มาเถอะขอร้อง16 บาท16 บาทยังไง ยังไงจ้ายังไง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 จ้ายังไง10 บาทเลิศมากเอาอีกเอาอีกมาเหอะ2,000เอ้ย1,200 บาทโอ้โหพูดไม่ถูกเลยนะจุดนี้พูดอะไรไม่ถูกหมดเลยตายหมดแล้วสมองอ่ะยังไงคะมาเหอะ ขอให้ได้อีกสักนิดนึงเนาะ เราได้เรามีทุน 1,000 บาทนี่เราได้กำไร 200-300 เราก็โอเคแล้วเนาะเลี้ยงผู้ชายได้สบายแล้วเนาะ56 บาท มา อ่ะ เงียบอีกแล้ว32คิวมา combo ไหม combo ไหมยังไงยังไงยังไง20 บาทมาเถอะ มาจ้า เข้าเถอะเนาะขอร้อง อ่ะ ยังไง9 20ขอให้มันมาสักทีเถอะเนาะ จะได้แบบไปกินหมูกระทะสักดีเฮ้ย ยังไงคะ400 บาทช็อตนี้วิสวยมากแกสวยมากๆปังมากปังไม่ไหว ยังไง100 บาทเรามาจ้า combo ไหมช็อตนี้ยังไงยังไงคะทุกคน200 บาทแล้วยังไงคะ มา 2,400 ช็อตนี้สวยมากปังมากไม่ไหวแล้วปังไม่ไหว เราเข้าโบนัสกันแล้วนะคะปังไม่ไหว <laughs> ปังมาก ยังไงคะ 3,200 ของเรานะจุดๆนี้นะคะเราก็จะได้ ไม่รู้เราเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกกันเอาเองอ่ะ เราได้กำไรมา 2,600 บาทนะคะ ปังมาก เลิศ อ่ะ แค่นี้เราก็พอใจ แล้วพอใจอ่ะบอกจริงๆว่าพอใจ วันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะเจ๊จะทิ้งลิงก์ สมัครไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันเนาะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?